เรานราสิงห์หน้าปานฮะตามมาให้เจ้าต่าม,มาไห้ข่าได้ไงถ้าเกิดข่าได้ข้าแต่เมื่อกี้ล้วไม่หนีมันกอายอด้วยเราหมายความว่าเราจะมายืนอยู่ตรงนี้ยืนเฉยๆเลยให้ในเสือกนะ่จะปันดูว่าจะแทงเราก็ได้เราจะไม่ตอบโต้หรือแม้แต่นี้เดียว <c oughs> แต่มีข้อแม้อยู่ว่าถ้าในเสือกฆ่าเราไม่ได้เราถามอะไรเจ้าจะต้องตอบเราและต้องตอบแต่ความจริงเท่านั้น <c oughs> ถ้าหากว่าพูดปลดมดเท็จเราจะตัดหัวเจ้าได้เลยมาเลย ตกลงไหมเดี๋ยวให้ฟันเลยใช่ไหมเดี๋ยวก่อนสิยังไม่ได้ฝากเพลงโทรมาไล่แม่แม่เขาเนึ่งไปมันร้องเลยเจ้าดอกไม้เดียวเธอหายถ้าเธอไม่เจ็บใจจะได้สิ่งดีขอจะช็อตมันทำนี้จะไปที่ไหนต้องเป็นเขงเป็นเธอ ตอนที่ใครก็อยากพวงไม่พวงมันไรแต่จะทำชิทนไม่ไหวแล้วเธอเราแกะมาไม่ต้องพวงหรอกไม่แกะไปแล้วเหรออ่ะฝากเรียบร้อยนะฝากไปเตรียมตัวได้เลยเข้ามาแล้วได้เวทมนต์พุทธคาถาพระคาถา เ,เดราเป็นอะไรทำไมเจ้าไม่ฆ่าเราฆ่าพระองค์ไม่ได้พระเจ้าค่ะเพราะว,ว่าอะไรเพราะถ้าเกิดฆ่าพระองค์ตายไปสักคนหนึ่งรถคงถูกยึดหลายคันเลยแหละมีเหตุผลไม่ใช่หมายถึงว่าพระองค์ท่านมีดวงตามหาอำนาจจนฉันมองแล้วเนี่ยเกิดดึกกลัวพระเจ้าค่ะ ฆ่าเราไม่ได้ใช่ที่นั้นตามที่เราตกลงกันเราก็จะไม่เอาชีวิตเจ้าวตาบาปหนตอบต่มาเราอยากจะรู้ว่าสุริชันเป็นหญิงหรือว่าเป็นชายถามแค่นี้ใช่ไหมตอบความจริงเท่านั้นอย่าโกหกตอบเลยพระเจ้าค่ะตอบมาสุริชันเป็นผู้หญิงสุริชันเป็นผู้หญิงอะ้รเหรอ ็นความจริงหบบพี่เมีย<ต>สุริชเป็นผูห้หญิงเหรอ,อแต่อย่างที่เราคิดว่านี่มีผิดเลยว่าสุริชต้องเป็นผู้หญิงแน่ๆเพราะว่าเรารู้สึกแปลกๆกับสุริช<อ>ถ้าหากว่าสุริชกลัวถ้าเกิดว่าสุริชเป็นผู้หญิงแรบพี่เมียมเราเนะี่ยจะเม,มา้าไหมอ่ จะมั่งในสัมพัญธ์ใ hey, ห้เป็นอะไรเนี่ย <laughs> เป็นอะไรเนี่ยกลัวตมามหาอำนาจอ่ะเขินทุกคนกลัวตมามหาอำนาจ <laughs> น่ารำคาญจริงเชียวกลัวดวงต,รตรมามหาอำนาจ <laughs> ใช่โทษนะพระพี่เมียนะถ้ากลัวดวงตามหาอำนาจเดี๋ยวไม่ต้องกลัวหรอกเราคลายเวทมนต์พุทธจาปิไปตั้งนานแล้วตอนนี้ดวงตาเราเนี่ยกลับมาเป็นปกติแล้วอ๋อทิพยเมีพระพี่เมียอ่าไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อหรออ่านรวบรวมความกล้าและจ้องมาที่ตาเรา ในดวงตาเรานั่นแหละดูสตาตาคนเนียไม่ใช่เหรออดวงตาท่านไม่ใช่ดวงตามหาอำนาจเหรอท่านมีคาถานี้เหมือนกันเลยเนี่ยไม่ใช่มันดวงตามหาอำนาจนี่มันคือดวงตาอะไรเป็นดวงตาลูกนี่เป็นสตอนไหนจะมีมองต้องหลบไปฝึกมองเมื่อตอนโควิดไง จริงเหรองานไม่มีแล้วก็ฝึกวิชานี้ฝึกยากไหมโอ้โหยากมากเลยต้องเพ่งกระสินต้องเพ่งกระสินกังสินไฟกระสินไฟไฟหมายถึงว่าเพิงเปลวไฟเนี่ยนะไฟแนนซ์เคยใช้ไหมเคยใช้แล้วตอนโควิดละแล้วเป็นไงได้ผลไหมโอ้โหจนงมองจะนี่อย่างนี้เลยเป็นไงก็นี่ไปเลยแสดงว่าลัวเราเอารถไปด้วยเออ มันผ่านไปแล้วนะไปซื้อใหม่ก็ได้เอาพี่มีค่ะเอาแบบนี้แล้วกันถ้าอยากได้รถคันใหม่ทําทงานนี้ให้สําเร็จสุริฉันเป็นผู้หญิงใช่ไหมเราอยากจะแต่งงานกับสุริฉ,ฉันไปดดูให้เีแต่จะมอบหมายมางานสำคัญที่ท่านเป็นพ่อสื่อไ,ไปสองความรักให้สุริฉันยอมแต่งงานกับเราไม่ได้ลองดูนะพระเจ้าค่ะทำให้สํเาเร็จนะได้หรือเปล่าไ,ได้เลยตามเรามาเลย